มาเอามาเลยค่ะมาเลยค่ะลูกมาเลยค่ะ
ว่าตอนนี้แบบพี่โสดอยู่
อ่า
เอาเลย
อ่า มาค่ะลูก
ได้ครับมา
ไปค่ะที่งานวันนี้ค่ะ Lovely พี พี Moment
ครับผมก็เป็นงาน Sunkist นะครับผมกับ Lovely with พี พี นะครับผมก็วันนี้ก็ได้ผู้โชคดีมาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าท่านนะครับผมมาทำกิจกรรมกันครับที่งาน Sunkist ครับ
วันนี้สวมบทเป็นทั้ง งานศิลปะเออ
ทั้งแบบว่าจิตรกรหนึ่ง
จิตรกรหนึ่งบาร์เทนเดอร์อีกหนึ่ง
จิตรกรหนึ่งบาร์เทนเดอร์อีกหนึ่งครับผมก็เป็นงานแบบน่ารักน่ารักนี่แหละครับให้
เป็นไงบ้าง อ่า
ค่ะ
เราได้มี interact กับแฟนๆครับผมแล้วก็มีการ paint แก้วกันด้วย แล้วก็มีทำเครื่องดื่มด้วยครับ
เป็นไงบ้างเครื่องดื่มที่ชงมารสชาติได้ชิมแล้ว
เครื่องดื่มก็คือเป็น Sunkist Sky นะครับผมเป็นเป็นเอ่อนม Sunkist นี่แหละ original นะครับผมผสมกับน้ำอัญชันครับแล้วก็มีตัวคิ้วที่มันทำมาจากไอตัว Sunkist ด้วยครับผมเป็นรสชาติไทยครับ
การเพิ่มรสชาติไปเนาะ
เพิ่มรสชาติไป
น้อง
มีโอกาสเจอกับแฟนๆที่เป็นผู้โชคดีในทางงานด้วยเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ดีใจครับดีใจดีใจทุกครั้งที่ไม่ได้มาเจอแฟนๆนะครับผมทั้งผู้โชคดีตรงนี้ด้วยแล้วก็แฟนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้เลยครับผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าช่วงนี้เหมือนเราก็ทำงานแบบว่างานถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะครับผมก็ได้มีโอกาสกลับมาเจอแฟนๆก็คิดถึงมากๆครับ
อ่า
ค่ะถามถึงรสชาติของ Sunkist หน่อยค่ะพี่พี่แบบชอบรสไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยไหม
ชอบรสไหนล่ะฮะจริงๆพี่ชอบเป็นตัว original อยู่แล้วที่เป็นนมแบบนมพิสตาชิโอนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่ชอบคือเป็นรสช็อกโกแลตครับ
อ่า ค่ะ ฝากเลยแล้วเนาะอ่ะฝากเลยค่ะ
ฝากนะครับฝากแฟนแฟนสำหรับแฟนแฟนสังคิด
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Sunkist นะครับทั้ง ห้า รสชาติเลยนะครับผมก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ
โอเคค่ะอ่าน้องพีพี เอาประโยคที่พูดเมื่อกี้ก่อนเกิด
พี่ไม่พี่ไม่เชื่อ
โอ้ยอะไรมันไม่กลับมาก่อน
พี่ไม่มันไม่จริง
ไม่จริงอะไรอะไรไม่จริงอะไรโสดอะไรอะไร
เฮ้ย ความโสดไม่มีอยู่จริงเหรอเออความโสดไม่มีอยู่จริงเหรอ
ไม่หนูก็พูดไปเรื่อยไงหนู
เรื่อยอ่ะ
อ๋อ test ไมค์ใช่ไหม
ก็พูดไปเรื่อย test เป็นการ test ไม
ไม่
ค์ครับผม
ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะได้กลับมาขึ้นเวที ปลายสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างอะโชว์ของเราที่จะมีพี่เป๊กแล้วก็มีพี่กระแตด้วย
ครับ ครับผมก็ดีใจมากๆครับเหมือนทางแม่ปุ้ยครับผมเขาก็ติดต่อมาผ่านทางผู้จัดการทีอะไรเงี้ยว่าอยากได้พีไปโชว์รอบ
ค่ะ
final อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรายินดีอยู่แล้วก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่เคยพูดตั้งแต่ตอนแบบสองปีก่อนอะไรเงี้ยอยู่แล้วว่าแบบเออถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากไปเวทีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วแบบมันเหมือนแบบกลับมาอีกครั้งก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเอออาจจะแบบไม่ได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาอีกครั้งแล้วแบบเออมันยังไง
ครับ ดีใจครับดีใจก็ก่อนหน้านี้ที่เป็นอันนั้นก็จะเป็นอีกอีก part หนึ่งแยก
อีก part หนึ่ง
หนึ่งคนละ
ไปไอ้ก็
ใช่
part กัน
จะไม่เกี่ยวกับ
ใช่
part นี้นะครับผม part นี้ก็จะเป็น
อ่า
part การแข่งขันแบบ
ใช่
ปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะพีตัวเพลงพี่ก็ดูแล้วดูอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
รอบนี้ก็เหมือนแบบได้ไปลุ้นกับทุกคนด้วยหน้างานเลย
เออ
เตรียมอะไรไปโชว์ก่อน
เออโชว์ของพี่จะเป็นยังไงบ้าง
โชว์
<laughs> ก็เป็นเป็นเป็นเพลงใหม่แล้วกันที่ไม่เคยร้องอะไรเงี้ยคิดว่าแฟนๆนางงามทุกคนน่าจะชอบเพลงนี้กันอยู่แล้ว
แรก อ่า
เป็นเซอร์ไพรส์สักกันแหละไปรอดูในโชว์นะ
จะมีโชว์แบบ collab กับคนอื่นไหมหรือว่าเป็นโชว์เดี่ยวหรือว่าอะไรกันพีพี
เออ collab กันไหม
ตอนนี้เราส่งเอ่อคนไปรับเสื้อผ้าเราแล้วที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อ๋อ เพราะว่าพี่กระแตเขาก็แบบมาเบอร์แรงเราก็จะแบบไม่ได้
มาเต็ม เรายอมไม่ได้แต่เราเต้นถ้าเขาไม่ได้
อ่า อ่าแต่ถ้าได้ยินพีพีร้องเพลงลูกทุ่งไหม
เคยเคยเคยฟังเพลงพี่กระแตครับผมอ่า
อ่า
โอเคอ่าเรื่อง fan meeting ละกันเนาะก่อนหน้านี้ที่จะแบบว่าไป
ครับ
ในอีกหลาย ๆ ประเทศค่ะ
ครับผม
เป็นยังไง
ก็ตอนนี้มีทั้งหมดเพิ่มอีกประมาณสี่ที่สี่สถานที่นะครับผมสี่เมืองก็จะมีโอซาก้านะครับมีโตเกียวมีที่โซลแล้วก็มีมะนิลานะครับก็เป็น
ค่ะ
บี เค พี พี Asia Fan Meeting ครับ
จะเป็น
ก็ครับ
อ๋อพี่ก่อนพี่ก่อนลูก
ก็เนี่ยเดี๋ยวไว้กับบิวกิน
จะเป็นรามทิพย์ครั้งสุดท้ายของของสำหรับทัวร์เอเชียหรือเปล่าสำหรับแฟนนี้
ยังครับยังจริงๆก็จะมีอีกอันนี้ก็จะเป็นแค่เฟสสองนะครับ
ที่สอง
เฟสสองครับผมก็เดี๋ยวก็จะมีอีกในอนาคตหน้าๆครับ
แสดงว่า
มันอาจจะเป็นแบบแฟนที่แบบได้มาจากต่อยอดจากการที่เราไปเทศกาลดนตรีที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยไหมที่แบบว่าเขาเรียกร้องแบบอยากจะเห็นแบบเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าจริงๆแฟนๆแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็น่าจะมีกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เอ่อคิดว่ามาจากแฟนๆที่ไปดูตรงนั้นไหมก็อาจจะมีบางส่วนมาด้วยครับผมคิดว่าน่าจะได้เจอทุกคนพร้อมๆกันครับ
อ่า ตารางลงวันอะไรอย่างนี้ยากไหมคะทั้งเราทั้งพี่บิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ย
บิวกินเขาแบบฮอตไงช่วงเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยมีคิวให้หนู
เออ อุ้ย อันนี้คือน้อยใจ
อะไรนะฮะ
น้อยใจ
ไม่น้อยใจหรอก
อ่า
พูดเฉยๆ
อ่า
ฝากบอกเขาด้วยแล้วกันนะ
อ่าแต่ช่วงนี้เจอกันบ้างหรือยังก่อน
เอารถไปคืนเขาแล้ว
เอาจริงเหรอ
เอารถไปคืนเขาแล้ว
อ่ายังจะพูดเรื่องรถแล้วถามเรื่องแล้วถ้าไม่อยู่ไปสลับรถกันใช้อ่ะพี่
ก็จริงๆพี่พี่อยากลองรถของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าวันนั้นแบบเขาอยู่ใกล้ๆพอดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าขับรถมาเปลี่ยนกันได้ไหมขอมาลองหน่อยอะไรเงี้ย
คือเรามีแผนเป้าหมายยังไงที่อยากจะลองรถของเขาอยากจะเปลี่ยนรถ
คืออยากลอง feeling มากกว่าอยากรู้ว่าแบบเออมันแบบขับยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออค้นลิ้นชักนิดหน่อย
อ่า อ่าเจออะไร
อ่าเจออะไร
ก็ไม่เจออะไร
<laughs>
แต่ก็สบายใจที่เราได้แบบเปิด
ครับผม
แต่จริงๆได้ขับไหมที่บอกหลังจากเปลี่ยนรถกันแล้วก็ขี่ไปต่างประเทศเลยนะอะไร
โอ้ ใช่ครับผมขับจริงๆขับไปสองสามรอบเองครับสองรอบเอง
อ่า
ครับผมก็คือขับกลับวันนั้นที่ที่เอามาแล้วก็ขับอีกวันหนึ่งก็น่าจะวันงานที่ที่ได้ไปเจอทุกคน
อ่า สมรรถภาพรถเขาเป็นไง
ก็ดีนะครับรถเขาก็ดี
เออ
เขาก็บอกอยู่ว่าแบบเหมือนรถเขาก็ เขาก็แบบฝากว่าแบบเออใส่ถุงมือด้วยนะขับรถเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าแบบเหมือนพวงมาลัยเขาทำมาจากหนัง Alcantara ไงครับเขาไม่อยากให้มันแบบเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้เกรงอะไรในการขับรถของเขา
เฉยๆอยู่แล้ว
เออ
ขูดมาด้วยนิดหน่อย
อ่า
อ่า <laughs> แล้วแล้วรถเราเราเปลี่ยนคืนไปแล้วเราเป็นไงบ้างกลับมาแล้วสภาพว่าเราเป็นไงบ้าง
เขาโอเคครับเขาดูแลรถพี่อยู่แล้วครับผม
เออ
จริงๆพี่ก็ไม่ได้ขูดอะไรเยอะนะมันก็มันอาจจะมีแบบ step บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็น่ารักไงเขาก็ไม่ว่า
เออ
แบบนี้พอได้ลองไปก่อนแล้วมี plan ไหมจะถอยเอออะไรอย่างนี้เป็นรุ่นเดียวกันกับ
เออ
ไม่มีตังค์แบบเขาสิ
อ่า
ต้องให้เขาซื้อให้แล้วล่ะ
เออนั่นแหละต้องขอเขาแล้วล่ะ <laughs> กับกับความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง
ครับ
อ่า brand ambassador ของบาลอง
ครับผม
เป็นไงบ้างพีพีสำหรับ
ดีใจครับ
ความสำเร็จอันนี้
ดีใจมากๆครับคือจริงๆโปรเจกต์กับทาง Balenciaga เนี่ยเราคุยกันมาแบบ นานมากๆแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตัวแบรนด์ติดต่อมาแบบได้สักครึ่งปีแล้วครับผมแล้วก็สัญญาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่จริงเราก็เริ่มไปก่อนที่จะ announce ด้วยนะครับก็เริ่มไปสักพักหนึ่งแล้ว
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างพี่ในการทำเป็น brand ambassador ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ดีใจมากกว่าคือจริงๆเตรียมตัวยังไงพี่ว่า เราก็พยายามหาลุคใหม่ๆมั้งครับหมายความว่าเราพยายามนำ Balenciaga มา matching ในแบบที่ที่เป็นตัวเราอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่ามันมีความหลากหลายมากในในตัวแบรนด์นี้แล้วก็พี่รู้สึกว่าความพิเศษอะไรหลายๆอย่างแบบ detail หรือว่าสิ่งที่มันอยู่ในในในชุดนั้นอะ story ของมันอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าสิ่งนี้มันพิเศษมากแล้วก็พอเขาติดต่อมาก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกับทาง Balenciaga
ที่ที่พี่
คำว่าคนไทยคนแรกอะไรอย่างเงี้ยมัน impact
อ่า
คนไทยคนแรกเหรอครับจริงๆพี่ว่า มันมันก็ คือดีใจมากกว่าที่แบบเหมือนเออเขาก็เลือกเราด้วยเขาก็มองเห็นเราด้วยแล้วก็
อ่า
เราก็คิดว่าแบบจริงๆเหมือนศิลปินไทยหลายๆคนนะครับไม่ใช่แค่พีนะครับหมายหมายความว่าจริงๆแล้วแบบตอนนี้เหมือนคนกลับกลับมาโฟกัสที่แบบตัวแบบศิลปินเมืองไทยเยอะมากๆอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบเอองานของเราหรือว่าการเป็น T-pop ไม่ว่าจะเป็น T-pop หรือว่างานซีรีส์อะไรเงี้ยความพิเศษต่างๆที่มันรวมอยู่ตรงนี้มันทำให้ ข้ามไปอีกแบบ step หนึ่งแล้วหมายความว่ามันไม่ใช่แค่คนในเอเชียแล้วที่ที่เห็นสิ่งนี้เลยให้ให้เกียรติและยอมรับกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยมันลามไปแบบมัน
มาเป็น global แล้ว
ใช่มันไป global แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออเราดีใจมากๆที่เราเป็นเป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยแล้วกันที่ที่แบบมีส่วนผลักดันตรงนี้ด้วยแล้วก็ทำให้เขาเห็นด้วย
เหมือนอย่างในเรื่องแฟชั่นนะพีหลาย ๆ คนเขาก็แบบให้พีเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าแบบเขาทำให้เขาลุกขึ้นมาแบบกล้าแข่งกล้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ดีใจครับดีใจที่เหมือนทุกคนก็ก็ลองเราเป็นแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจริง ๆ ตัวพี่เองพี่ก็รู้สึกว่าสำหรับแฟชั่นสำหรับพี่พี่ก็ยังมองว่ามันคือการที่พี่ enjoy กับมันหมายความว่าพี่จะใส่ในแบบที่ที่พี่อยากใส่พี่มีชุดที่แบบที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเราเดินออกจากบ้านแล้วเราจะ comfortable ด้วยเราจะรู้สึกว่าแบบเออเรามั่นใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วสิ่งเนี้ยมันสามารถ inspire คนอื่นได้พี่ก็ดีใจมากๆ
อย่างกับ Ballon เองพีมีแนวคิดหรือมีแนวอะไรที่ผสมผสานระหว่างพีพีกับ Ballon ให้เข้าด้วยกันให้เป็น match match เข้าด้วยกันให้มันนำเสนอออกมา
เออแบบเรา represent ออกมาแบบเป็นยังไง
ก็พี่ว่าจริง ๆ มันก็คือชุดอย่างที่บอกครับชุดเขามีหลายหลากหลายมากๆอะไรเงี้ยพี่ว่าเราเลือกในสิ่งที่เราคิดว่าเรามั่นใจที่จะใส่มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เรามองว่าจริงๆแล้ว Balenciaga เนี่ยมัน มันมี story ที่มันน่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะ detail ต่างๆอะไรเงี้ยคือบางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยเสื้อตัวนี้เป็นแบบอุ๊ยทำไมมันขาดขาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแบบ detail การทำจริง ๆ หรือว่าเทคนิคที่จะทำสิ่งเนี้ยมันยากมากๆ แล้วก็สิ่งที่เขาทำออกมาได้แบบมันดูแบบน่าค้นหาแล้วมันดูน่าตื่นเต้นมากๆ
หลังจากนี้หลังจากนี้จะเป็นทางด้านแฟชั่นมากขึ้น อ๋อจะมี
ก็หลาย ๆ ด้านนี่แหละครับผมก็จะไปโฟกัสแบบก็เดี๋ยวเดือนหน้ามีเพลงปล่อยด้วยค่ะอ่าต้นเดือนหน้าครับ
การการทำงานกับเขาเนี่ยเดี๋ยวพีพีจะต้องออกไปสู่ global มากขึ้นไม่ไปต่างประเทศไปงานแฟชั่นโชว์แต่ละ
ก็จริงๆได้ได้มีโอกาสร่วมงานกันกันแล้วครับผมก็หลังหลังจากที่อย่างภาพที่ทุกคนเห็นที่เป็นภาพ portrait อันนั้นนะครับก็หลังจากที่ดูแฟชั่นโชว์เสร็จเลยพี่ก็ขึ้นไปถ่าย portrait เลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆกับทาง Balenciaga ครับ
เมื่อกี้พูดถึงมาแล้วเพลงใหม่ที่กำลังจะมายังไงครับสำหรับเพลงพีพี
ครับ ก็เพลงใหม่ที่กำลังจะมาก็จะเป็นเอ่อ single ที่สามนะครับผมสำหรับในอัลบั้มที่จะเป็นห้า อี พี ครับเป็นหนึ่ง อี พี เอ้ย อี พี ที่มีห้าเพลง
เพลงอ่า
ครับผม
อ่าเนี่ยนี่เพลงที่สาม
อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่สามแล้ว
อ่าเพลงนี้จะเป็นยังไงพีพี
ก็จะเป็นเพลงแบบเศร้าๆนิดหน่อย
อ่าพอพีเพลงถ้าต้องหลายคนรุ่นพระเอก เอ็ม วี แล้ว
พระเอก เอ็ม วี เหรอครับ
อ่าพระเอก
ไปไปรอลุ้นกันก็คนใกล้ๆตัวนั่นแหละครับ
อ่า หลายคน
ดิวแล้วเรียบร้อยใช่ไหมพระเอก
ดีลเรียบร้อยถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าหลายหลายคนคาด หลายคนเดาว่าอาจจะเป็นน้องนายอะไรเงี้ย
ใครคือเนาะไม่รู้ปวดหัว ปวดหัว
ปวดหัวแล้วสิ
รอรอติดตามแล้วกันครับผมอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์มากกว่า
เอาแล้วแล้วทำไมถึงแบบมาเป็นเวเป็นเพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆในใน อี พี คือพี่ต้องการจะแบบพูดถึงหลาย ๆ มุมมองของตัวพี่เองด้วยครับไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องความรักเรื่องแบบอะไรก็ตามอะไรเงี้ยในชีวิตเรารู้สึกว่าเออมันชีวิตเราคนเรามันก็มีหลาย part อะไรเงี้ยพี่ก็เลยอยากจะเสนอให้ครบทุก part ห้า part เลยครับ
ก็คือนะ อี พี นี้จะมีห้าห้าอารมณ์ในห้ามีห้า
ใช่ก็จะเป็นห้าเพลงห้าลงครับ
นะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บ
โอเคน้องเก็บ insert แป๊บนึงครับ